ในเดือนเมษนี้พระเจ้าจะเพิ่มพูนให้กับท่านขอให้ท่านรับไปด้วยความเชื่อนะครับก็อยากจะขอหนุนใจพระคัมภีร์ต่อนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมโพสต์ไปหวังว่าพี่น้องก็ได้รับกำลังใจวันนี้ก็อยากจะมาสรุปให้ฟังว่าระหว่างสัปดาห์นี้พระเจ้ากำลังพูดกับเราในเรื่องใดๆบ้างนะครับสิ่งแรกที่อยากจะหนุนใจในข้อพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่1ข้อที่3เอเฟซัสบทที่1ข้อ3บอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ นะครับสิ่งนี้กำลังพูดถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าผู้รักเราว่าพระองค์จะประทานพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างไม่เพียงแต่เมื่อเราขึ้นไปอยู่ในสวรรค์เท่านั้นแต่ในทุกมิติรวมทั้งที่ในแผ่นดินโลกที่เราอาศัยอยู่พระเจ้าปรารถนาให้ลูกๆของพระองค์นั้น ได้รับพระพร สิ่งที่ผมโพสต์ลงไปก็คืออยากจะหนุนใจให้พี่น้องพูดสิ่งเหล่านี้ร่วมกันอย่างเช่นพูดว่า ฉันได้รับพระพร ฉันได้รับความโปรดปรานอย่างสูง ทุกสิ่งที่ฉันลงมือทำจะเจริญรุ่งเรืองเพราะว่า สิ่งนี้มันสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระบิดาที่อยากจะให้เราได้รับพระพร เพื่อเราจะได้ไปเป็นพรดังนั้นอยากจะให้พี่น้องได้ มีความคิดว่าเราคือคนแห่งพระพรแม้เวลานี้ อาจจะยังไม่เห็น หรือรอคอยพระพรอยู่ว่าทำไมยังไม่เกิดขึ้นแต่อยากให้เราเองนั้นเปลี่ยน mindset ของเราความคิดของเราเสมอว่าเรา คือคนแห่งพระพรเราได้รับความโปรดปรานเราทำสิ่งไหนจะเจริญรุ่งเรืองเมื่อเราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดเรื่องนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะกิน เราก็กินอย่าง ได้รับการอวยพรไม่ว่าเราจะเดินเราก็เดินอย่างเป็นคนที่เดินไปไหนแล้วก็มีพระพรเราจะ ยิ้มแล้วก็ยิ้มรับพระพรเราจะหัวเราะเพราะเราเป็นคนแห่งพระพรทุกอริยาบถเพราะว่าพระเจ้าอวยพรเราพระเจ้าอวยพรพี่น้องดังนั้นถ้าเราค้าขายอยู่ลูกค้ายังไม่เข้าร้านเราก็พูดพระพรว่าวันนี้พระเจ้าจะอวยพรฉันฉันได้รับสิ่งดีนะครับอย่าให้ความยากลำบากที่เราเผชิญอยู่มาทำให้เราลืมพระพรที่ เรามีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วนะครับอย่าให้สิ่งไหนเป็นอุปสรรคนั่นเองพระคัมภีร์บอกว่าให้เรา วางใจพระเจ้านะครับแม้ตอนนี้เรารอคอยพระพรอยู่รอคอยการปลดหนี้สินรอคอย มรดกจากพระเจ้าในเรื่องการรักษาโรค แต่ให้เราไว้วางใจพระเจ้าอย่าเพิ่งให้ความทุกข์ยากมาขัดขวางพระพรจากพระเจ้าในเยเรมีย์บทที่17ข้อ7บอกว่า คนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ เมื่อแดดส่องมาก็ไม่กลัวเพราะใบของมันยังคงเขียวอยู่เสมอ นะครับ ไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจว่าให้เราไว้วางใจพระเจ้าเพราะ หลักการของพระเจ้าผู้ที่จะรับพระพรก็คือผู้ที่ วางใจหากวันนี้เรา ไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้าเราจำกัดพระองค์ ก็อาจจะถูกบล็อกถูกขวางกั้นพระพรก็เป็นได้เพราะว่าเราเองนั้นขาดความเชื่อ พระคัมภีร์สดุดีบทที่23ข้อ6บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันแห่งชีวิตของข้าพเจ้าให้เราเชื่อสิ่งนี้ด้วยกันว่าตลอดวันคืนแห่งชีวิตเมื่อเรา ทำอะไรไปที่ไหนตั้งแต่เช้าและกลับเข้าบ้าน เราออกไปด้วยพระพรกลับมาด้วยพระพรเอเมนไหมครับ
Amen.
พระเจ้าจะดูแลเราเพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้น ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อความบาปไม่เพียงแค่ความบาปให้เรารอดจากนรกบึงไฟแล้วนะครับพระองค์ก็ สิ้นพระชนและฟื้นขึ้นพระชนเพื่อ ความเจ็บป่วยของเรา สิ้นพระชนเพื่อความยากจนของเราสิ้นพระชนเพื่อความพ่ายแพ้ของเราวันนี้เราคือคนแห่งชัยชนะเราคือผู้ประสบความสำเร็จเราคือผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานนะครับ วันนี้โรคภัยเราสั่งว่าจงหายดี หูข้างซ้ายที่ไม่ได้ยินอยู่ จงหายดีน้องฝนที่เข้ามารับชมอยู่พระเจ้าจะให้
Amen.
น้องฝนได้ยินที่หูข้างซ้ายเราพูดเพราะว่าพระเจ้าตรัสสิ่งไหนสิ่งนั้น
Amen.
ก็เกิดขึ้นเราพูดว่าหนี้สินจงหมดไปเราพูดว่า ความเจ็บป่วยทุกโรคภัยมะเร็ง จงหายออกไปจากร่างกายเราหายดีนะครับบัดนี้อะไรก็ตามที่ทำให้เราสิ้นหวังจะกลับมามีชีวิตมีความหวังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่คือวาระเวลาที่พระเจ้าจะให้ศัตรูของพระองค์กระจายออกไปศัตรูที่คอยมาดึงรั้งพระพรที่คอยมาขวางกั้น ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่จะเตรียมมรดกให้แล้ว มันจะหนีกระเจิงออกไปเพราะว่านี่เป็นเวลาที่คนของพระเจ้าจะลุกขึ้นศัตรูพระองค์ก็จะกระจายไป นี่คือสิ่งหนึ่งที่ เป็นวาระเวลาที่เราเองนั้นในสดุดีบทที่30ข้อ5บอกว่า และความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิตการร้องไห้อาจจะอ้อยอิ่งอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความชื่นบานความชื่นชมยินดีจะมาเวลาเช้า นะครับขอให้เราเองนั้นปิติยินดีในทุกเวลาไม่เพียงเฉพาะเวลาตอนเช้าแต่ว่าทุกวันให้เราเดินด้วยความเชื่อความหวังและมีความสุขความยินดีอยู่เสมอนะครับสดุดีบทที่37ข้อ4บอกว่าจงปิติยินดีในพระเจ้าเพราะพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่านและข้อที่5บอกว่าจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จดังนั้นปีนี้ขอให้เรามีความคิดความเชื่อว่านี่คือปีแห่งความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระเจ้านั้นได้จัดเตรียมพระพรให้กับเราสิ่งที่เราปรารถนา อะไรสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในวันนี้ และอย่ายอมแพ้นะครับแม้เรารอคอยอยู่พระคัมภีร์บอกว่าให้เรานำตัวเราเองเข้ามาสู่การนมัสการ ให้นำตัวเองเข้ามาสู่การนมัสการเพื่อเราจะได้มีความสุขมีความหวังอย่าล้มเลิกให้เราเมื่อรู้สึกเครียดกังวลว่ารอคอยพระพรที่เราขอจากพระเจ้ายังไม่เข้ามาการปลดปล่อยบางเรื่องให้เรานมัสการพระองค์จนเราเองนั้นอิ่มเอมใจเพราะว่าในที่ที่ แห่งการทรงสถิตนั้นจะเต็มไปด้วย ความสุขความยินดีเสียงหัวเราะและพระองค์เองนั้นก็จะเป็นผู้ที่ ขับเคลื่อน สิ่งต่างๆให้กับเรานะครับอีกสิ่งหนึ่งสุดท้ายนี้อยากจะหนุนใจก็คือเรื่องให้เราพระเจ้านั้นเชื้อเชิญเราในเวลานี้คือให้เรามีหัวใจแห่งการซาบซึ้งขอบพระคุณพระเจ้า แม้เรารอคอยพระเจ้าในการตอบอธิษฐานบางเรื่องอยู่ยังไม่เห็น สิ่งที่เราไม่ควรทำคือการบ่นการ แง่ลบต่างๆแต่ให้สิ่งที่เราควรทำก็คือการมีหัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นอาวุธที่จะเป็นเหมือนกับเมื่อเรามีใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นอาวุธเป็นเหมือนกับดาบที่จะคอยฟันแผนการของศัตรู ไม่ว่าศัตรูจะมาให้เราคิดลบคิดแง่ร้าย พูดบ่นต่อว่า ไม่ว่าเราเผชิญกับสถานการณ์เรื่องการเงินอยู่สถานการณ์เรื่องความเจ็บป่วยหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่แต่ให้เรามีใจขอบคุณพระเจ้าว่าเดี๋ยวครอบครัวเราจะดีขึ้นการเงินของเราจะดีขึ้นพระเจ้าจะปลดปล่อย คนที่เข้ามาด้วยใจที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเนี่ย บรรยากาศที่บ้านบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไป และเมื่อเรามีใจขอบพระคุณเนี่ยมันก็จะเป็นการปิดกั้น ช่องทางที่ ศัตรูนั้นจะเข้ามาโจมตีเรา
อืม
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอพี่น้องสามารถพิมพ์คำว่า ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าได้นะครับเพราะว่า
แม่
เราจะมีความหวังเกิดขึ้นเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าความหวังนี่แหละก็จะเปิดประตูสู่การอัศจรรย์เข้ามาอย่างชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าอย่าจดจ่อกับสิ่งที่ทำให้เราเศร้าหมอง มีสิ่งต่างๆอีกมากมาย ที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ขอให้เรามีใจขอบพระคุณพระเจ้าเสมอนะครับใครที่รู้สึกว่าเครียดอยู่ช่วงนี้บางครั้งให้เราเดินออกไปที่สนามหน้าบ้านของเราเดินออกไป พูดคุยกับพระเจ้า รีแลกซ์ แล้วก็ปล่อยใจให้ วางภาระฝากไว้กับพระเจ้าพระองค์เองนั้นบอกเชื้อเชิญเราให้เราฝากภาระให้กับพระเจ้าดังนั้นสุดท้ายนี้ก่อนนอนคืนนี้นะครับ อยากจะหนุนใจให้ท่านเองนั้น พูดคุยกับพระเจ้าก่อนนอนระบายกับพระองค์พระองค์เองนั้นจะดูแลเราไม่ให้เราเองนั้นแบกความตึงเครียดเอาไว้นะครับเพราะว่าเมื่อเราเครียดเนี่ยมันจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมาเยอะแยะมากมายเลย
Amen.
วันนี้ให้เรามีหัวใจแห่งการโมทนาซาบซึ้งขอบพระคุณพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันดีไหมครับขอพระเจ้าให้เราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจซาบซึ้ง ผมได้โพสต์เพลงนี้ชื่อว่าขอบพระคุณด้วยใจโมทนา ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้า ไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นกับเรา พระเจ้าสอนว่าให้เราในเดือนเมษนี้พระเจ้าจะเพิ่มพูนให้กับท่านขอให้ท่านรับไปด้วยความเชื่อนะครับก็อยากจะขอหนุนใจพระคัมภีร์ต่อนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมโพสต์ไปหวังว่าพี่น้องก็ได้รับกำลังใจวันนี้ก็อยากจะมาสรุปให้